ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BilBlox ครับ วันนี้นะครับเราจะมาหาโทเค็นแบบง่ายที่สุดนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ กดไปที่ Easy นี่นะครับ ง่ายที่สุด โอเคนะครับ เข้าเลยนะครับ ก็ให้หาทั้งหมด 12 ลูกนะครับ ลูกที่ 1 อยู่ตรงนี้ครับ ลูกแรกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราวนตรงนี้เลยนะครับ ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ครับ ลูกที่ 4 อยู่หลังตรงนี้ครับ แล้วก็มาทางนี้ครับ เป็นลูกที่ 5 แล้วก็วนๆเลยนะครับ วนตามไอจุดเกิดนี้เลยนะครับ 6 นะครับ วนเลยนะครับ 7 ครับ 8 อยู่ตรงนี้นะครับ 8 9 ครับ แล้วก็อีก 1 ลูกอยู่ตรงกลางนี้ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อีก 2 ลูกตรงนี้ครับ แล้วก็ลูกสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับก็ได้แล้วนะครับ 12 ลูก สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย